สีนี้ไม่เหมือนกันนะคะ งองูวอแหวน 18 นะคะ มีสีขาวครีมกับสีเหลือง 1,700 บาท นะคะ 1,700 บาทค่ะ เดี๋ยวดาให้ดู detail ทีละ 1 สีนะคะ ตัวนี้เขาจะเป็นแบบสีเหลืองทองเลย ปักนะคะ ก็จะเป็นลายปักสีเหลืองทองด้วยนะคะ เป็นงานกระดุมด้านหน้าที่เพิ่งเข้ามามีถึงไซส์ 46 งานปักสวยมากนะคะ งานปักตัวนี้เรียกว่าผ้าใยสับปะรดปักลายนะคะ จะเป็นงานปักนะคะที่ลงไปในตัวเสื้อ แล้วก็ตรงช่วงแขนแต่งด้วยลูกไม้เนื้อคอตตอนอย่างดีนะคะ แล้วก็ด้านหลังนะคะ ก็จะมีเป็นลูกไม้เนื้อคอตตอนทั้งตัวแบบนี้เลย ซึ่งรุ่นนี้นะคะเป็นงานเข้ารูปนะคะ ทรงเสื้อเข้ารูปอย่างดีเลยค่ะ แล้วก็ข้างในนะคะก็จะมีซับในนะคะ ซับในจะเป็นผ้ามุ้งบางแบบนี้ เพราะว่าด้านนอกเนี่ยไม่ได้บางอยู่แล้วนะคะ ด้านนอกจะไม่ได้บางอยู่แล้ว เพราะว่ามันเป็นเนื้อลูกไม้คอตตอนนะคะ มีงานปักข้างหน้า แล้วก็เป็นลูกไม้ด้านหลังค่ะ รุ่นนี้เป็นงานเกรดพรีเมียมนะคะ ที่ใช้เวลาในการตกแต่งหรือว่าทำเนี่ยค่อนข้างเยอะ รวมถึงตรงคอเสื้อเห็นไหมคะ ใช้ลูกไม้ตรงเนี้ยตัดเป็นดอกเล็กๆมาเย็บติด ค่อยๆเย็บติด ค่อยๆเย็บติดนะคะ รุ่นนี้นะคะ 1,700 บาทค่ะ เป็นงานพรีเมียมที่สวยมากๆ ใครมองหาเสื้อลูกไม้สีเหลืองทองนะคะ ที่เป็นสีแบบโทนละมุนละมุนแบบนี้เลยนะ รหัสงองูวอแหวน 18 ค่ะ มี 2 สี อันนี้คือสีเหลืองทอง 1,700 บาท รหัสงองูวอแหวน 18 จดรหัสให้ดาด้วยนะ งองูวอแหวน 18 ค่ะ สีเหลืองทองค่ะ ตัวต่อไปค่ะ คือสีครีมนะคะ จะเป็นขาวครีมนะคะ เป็นขาว off-white นะคะ แล้วก็มีงานปักนะคะ เป็นลายกุหลาบสีชมพูน่ารักแบบนี้เลย รวมถึงตัดด้วยใบไม้สีเขียวน่ารักแบบนี้ อันนี้คือลายปักของเขานะคะ ตัวลูกไม้นะคะ เป็นเนื้อลูกไม้เนื้อคอตตอนเช่นเดียวกันนะคะ กับตัวสีเหลืองเลยนะคะ งานปานีตเหมือนเดิมค่ะ คือเป็นงานกระดุมด้านหน้านะคะ ตัดลูกไม้มาแต่งแบบนี้เลยนะคะ อันนี้คือสีออกขาวครีมนะ ไม่ขาวสว่างนะคะ เป็นขาวออกครีมๆนะคะ ลูกค้าใส่ง่ายผิวคนไทยสามารถใส่ได้ง่ายมากๆสำหรับสีนี้ ผู้ใหญ่ใส่สวยมาก เพราะว่าเป็นงานกระดุมด้านหน้าและใส่ง่ายมากๆนะคะ ซับในคือเนื้อผ้ามุ้งบางนะคะ ซับในคือผ้าเนื้อมุ้งบางนะคะ ด้านหลังเป็นงานลูกไม้เนื้อคอตตอนอยู่แล้วนะคะ รุ่นนี้งองูวอแหวน 18 สีขาวครีมค่ะ 1,700 บาท มีไซส์ 38 40 42 44 46 มีถึงไซส์ 46 ด้วยกันนะคะ มีถึงไซส์ 46 ด้วยกันนะคะ รุ่นนี้น่ารักมาก เป็นงานพรีเมียมที่ดาอยากแนะนำนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ งานตัดเย็บโดยคนไทยค่ะ เป็นงานเกรดดีแล้วก็มีคุณภาพมากๆสำหรับรุ่นนี้ งองูวอแหวน 18 ค่ะ สีขาวกับสีขาวครีมกับสีเหลือง 1,700 บาทนะคะ 1,700 บาทนะคะ